สวัสดีค่ะ โรงงานกาแฟดอยช้างยินดีต้อนรับค่ะ วันนี้เราจะพาไปชม กาแฟแล้วก็ product กาแฟจุดชมวิว จุดถ่ายรูปของทางร้านเรานะคะ ค่ะ ตามมาได้เลยค่ะ ทางร้านเรานะคะก็จะมีจุดชมวิวเป็นมุมน้ำตกนะคะ แล้วก็จะเป็นมุมด้านโลโก้นะคะ ตอนนี้เราจะพาไปที่เคาน์เตอร์ แล้วก็รู้จักกับบาริสต้าที่ทำกาแฟนะคะ
ดอยช้างสวัสดีค่ะ
นี่จะเป็นเคาน์เตอร์นะคะ ในการสั่งและออเดอร์เครื่องดื่มนะคะ สำหรับมุมผลิตภัณฑ์นะคะ ของเราจะมีกาแฟอยู่ 4 แบบนะคะ จะมี Peaberry นะคะ Organic Signature นะคะ แล้วก็ Premium Classic ค่ะ 3 ตัวนี้จะเป็นคั่วกลางนะคะ แล้วก็ Espresso Supreme จะเป็น Medium to Dark นะคะ จะเป็นค่อนข้างเข้มค่ะ แล้วก็จะมีถั่งเช่าค่ะที่ทางโรงงานเราผลิตเองนะคะ แล้วก็มีคาสคาร่าค่ะ เปลือกกาแฟเชอร์รี่ค่ะ แล้วก็จะเป็นแก้วน้ำดอยช้างค่ะ มีแก้ว mug ด้วยนะคะ จะเป็นมุมแมคคาเดเมียค่ะ แล้วก็จะเป็นตัว กาแฟแบบ drip ที่ พร้อมชงได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับมุมนี้นะคะ จะเป็นมุมของที่ระลึกนะคะ ของฝากของดอยช้างเราค่ะ จะมีกระเป๋าค่ะ แล้วก็เสื้อค่ะ แล้วก็เป็น gift set ชุดกาแฟนะคะ แล้วก็มีหมวก แล้วก็แมสค่ะ ผ้าปิดปากนะคะ แล้วก็จะเป็นสมุดหนังสือค่ะ จะเป็น ประวัติค่ะ ของกาแฟดอยช้างของเราอย่างเงี้ยค่ะ จะมีอยู่3แบบนะคะ ก็จะเป็นมุมคุกกี้นะคะ สำหรับมุมนี้นะคะ จะเป็นมุม slow bar ค่ะ ในการทำเป็นกาแฟ drip ค่ะ ค่ะนี่จะเป็นอุปกรณ์ทั้งหมดนะคะสำหรับลูกค้าชอบแบบ slow bar drip กาแฟนะคะจะเป็นกาแฟแบบทางพิเศษของทางโรงงานเราที่ออกแบบนะคะ ค่ะสำหรับมุมนี้นะคะจะเป็นมุมที่เป็น signature เลยนะคะ ที่ลูกค้าชอบมานั่งนะคะ แล้วก็จะมีรูปโลโก้ของกาแฟดอยช้างเรานะคะค่ะ มุมนี้จะเป็นมุมที่ผ่อนคลายที่สุดนะคะ ค่ะสำหรับมุมนี้นะคะจะเป็นมุมน้ำตกนะคะ แล้วก็จะมีรูปโลโก้ในการถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ลูกค้าสามารถนำกาแฟนะคะ มาทานในบริเวณนี้ได้ค่ะ แล้วก็ถ่ายรูปค่ะจะสวยมากเลยค่ะ มุมนี้นะคะจะเป็นมุมร่มรื่นนะคะสำหรับลูกค้ามานั่งก็จะมีโซฟาค่ะ แล้วก็มีต้นไม้ใบไม้นะคะ ในฤดูช่วงนี้จะเป็นสีเขียวค่ะ แต่ถ้าเป็นหน้าร้อนหรือฤดูร้อนช่วงเมษาก็จะเป็นสีทองนะคะ ลูกค้าสามารถถ่ายรูปได้ค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นจุดถ่ายรูปอีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นรูป ไม้ไผ่นะคะ จะเป็นไม้ไผ่สานค่ะ แล้วก็ข้างหลังเราก็จะเห็นเป็นรูปโลโก้นะคะ ของดอยช้างเรานะคะ สามารถมานั่งถ่ายรูปได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับมุมบันไดขึ้นชั้น2นะคะ ก็จะเป็นจุดที่ลูกค้าถ่ายรูปเยอะมากเลยค่ะ ข้างหลังก็จะเป็นเห็นโลโก้เหมือนกันค่ะ โลโก้ดอยช้างของเราค่ะ สามารถเดินชมข้างบนได้นะคะ โลโก้ชั้น2นะคะ จะเป็นโลโก้ที่ขนาดใหญ่ค่ะ กว่าข้างล่างนะคะ ลูกค้าชอบมาถ่ายรูปกันอยู่มุมนี้ค่ะ สำหรับชั้น2นะคะ จะเป็นมุมประวัติค่ะ แล้วก็ป้ายนิทรรศการค่ะสำหรับเกี่ยวกับกาแฟของเรานะคะ แล้วก็ประวัติของดอยช้างเราค่ะ สามารถชมแล้วก็อ่านได้ค่ะ ในบอร์ดค่ะ ท่านที่ต้องการมาเที่ยวชมที่โรงงานดอยช้างของเรานะคะ สามารถติดต่อข่าวสารได้ทางเพจโรงงานดอยช้างของเราได้เลยนะคะ หรือโทรมาทางเบอร์ที่ Facebook ได้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ